ในการทำงานกับ Dreamweaver นะคะ นอกเหนือจากการทำงานในมุมมองออกแบบแล้วนะคะ ก็คือมุมมองของดีไซน์ เรายังมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้งานมากเหมือนกันนะคะ ก็คือใช้สำหรับในการแทรกแล้วก็แก้ไขโค้ด มุมมองนั้นก็คือมุมมองของนะคะ Code View นั่นเอง ในการคลิกที่ปุ่มโค้ดตรงนี้นะคะ เพื่อสลับมาทำงานยังมุมมองของโค้ด นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะใช้ปุ่ม Split นะคะ ตรงนี้ เพื่อที่จะแสดงโค้ดแล้วก็เนื้อหาในมุมมองออกแบบนะคะ ด้วยกันได้ในสองส่วน สมมติว่าเรามีการใส่โค้ดแล้วอยากรู้ว่าหน้าตาของเนื้อหาจากโค้ดที่เราใส่เป็นอย่างไรนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ดูจะได้จากด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่คือมุมมองของ Split นะคะ คือใช้สำหรับในการดูโค้ดแล้วก็ดูเนื้อหาพร้อมๆกัน โค้ดที่เราพูดถึงนั้นอาจจะเป็นโค้ดของภาษา HTML นะคะ ที่เราเรียกว่า tag นะคะ หรือโค้ด HTML นั้น ที่เราจัดวางเนื้อหาอะไรต่างๆ ลงไปในเว็บเพจ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพเสียงหรืออะไรต่างๆนั้นนะคะ โดยดูจากเว็บเพจตัวอย่างตรงนี้จะเห็นว่าในเว็บเพจนี้จะมีเนื้อหาตั้งแต่รูปภาพมีตารางข้อมูลนะคะ มีปุ่มที่มีไฮเปอร์ลิงก์นะคะ มีข้อความอะไรต่างๆ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองไปที่มุมมองโค้ดจะเห็นว่าในเว็บเพจนี้จะมีโค้ดอยู่ด้วยมากมายด้วยกันนะคะ ซึ่งโค้ดนั้นจะมีอยู่หลายประเภท เป็นโค้ดของ HTML tag ก็คือโค้ดพวกที่ใช้ในการสร้างอะไรต่างๆนะคะ เช่น tag table ที่ใช้สำหรับในการสร้างตารางนะคะ หรือจะเป็นแท็กของการใส่รูปภาพก็คือแท็ก image นะคะ นี่คือใส่รูปภาพเข้ามา เป็นแท็กจัดข้อความแบบพารากราฟนะคะ มีการใช้คำสั่งสไตล์เข้ามานะคะ นอกจากนี้ยังมีโค้ดที่เป็นภาษาสคริปต์อื่นๆ เช่น JavaScript ถ้าเรามีการนะคะนำ JavaScript มาใช้ในเว็บเพจ โค้ดของ JavaScript จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยแท็กของ Script Language นะคะ บอกว่าเป็น JavaScript หรือถ้าเกิดคุณใช้ VB ตรงนี้ Script Language ก็จะเป็น VB Script นะคะ Source นี้จะเป็นชื่อไฟล์ของ script แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้คือการเรียกใช้ไฟล์สคริปต์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการแทรกภาษาสคริปต์ลงไปในเว็บเพจโดยตรง โค้ดของภาษาสคริปต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Script Language นะคะ JavaScript Type ก็คือเป็น text JavaScript ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นคำสั่งหรือเป็นฟังก์ชันในการทำงานของภาษาสคริปต์นั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าในเว็บเพจของเรานั้นมีการใช้สไตล์ในการจัดรูปแบบเว็บเพจแล้วด้วย สไตล์ก็จะอยู่ในส่วนของนะคะ tag head ก็คืออยู่ภายใต้ tag head ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสไตล์หลายตัวด้วยกัน โดยจะเริ่มต้นจาก style type ตรงนี้นะคะ จะมี style body สไตล์ตัวนี้เป็นสไตล์ของเราเรียกว่าเป็นแท็กสไตล์นะคะ ก็คือมันจะทำงานกับแท็ก body นั่นเอง ซึ่งตัวสไตล์ตรงนี้ใช้สำหรับในการเปลี่ยนสี scroll bar แล้วก็ยังมีสไตล์ตัวอื่น อันนี้สไตล์อัตโนมัติ ซึ่งจะมีจุดอยู่ข้างหน้าแล้วเรียกเป็น class style นะคะ ก็จะบอกว่าเป็น color สีอะไร font size สีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ คุณสามารถที่จะแก้ไขโค้ดนะคะ ที่อยู่ในมุมมองโค้ดนี้ได้ เช่น ต้องการเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดง ก็ใส่ตัว F ไป 2 ตัว เพราะว่าสีมันจะเป็น red green blue ใช่ไหมคะ นี่ red ก็คือสูงสุดก็คือก็เป็นสีแดง 0 0 ก็คือ สีเขียวเป็น0สีน้ำเงินเป็น0มันจะได้สีแดง font size คือขนาดของตัวอักษร คุณสามารถเปลี่ยนไซส์14 ได้เห็นไหมคะ นี่คือการแก้ไขโค้ด เพราะฉะนั้นในมุมมองนี้นอกจากที่เราจะดูแล้วเราสามารถแก้ไขโค้ดได้ด้วย แต่คุณต้องรู้นะคะว่าแท็กหรือโค้ดที่คุณจะแก้ไขนั้น มันมี property หรือมี attribute ที่คุณต้องกำหนดยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้นะคะ มาดูวิธีการแทรกโค้ด ขอย้ายไปที่เว็บเพจของ Untitled ตรงนี้นะคะ วิธีการแทรกโค้ดนะคะ ลงไปในเว็บเพจนั้นสามารถทำได้โดยการขอบรรทัดว่างก่อน ในบรรทัดที่คุณต้องการจะใส่โค้ดนะคะ หลังจากนั้นคุณก็คีย์วงเล็บเปิดขึ้นมา เมื่อคุณคีย์วงเล็บเปิด โปรแกรมจะขึ้น code hint ขึ้นมาให้ code hint นี่เป็นคล้ายๆกับเป็นคำใบ้ที่จะบอกว่านะคะ ภายในเว็บเพจนั้นคุณสามารถใช้แท็กนะคะ หรือใช้สคริปต์หรือใช้โค้ดอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ เขาจะขึ้น list ขึ้นมาให้ โดยคุณเลื่อนไปยังแท็กหรือคำสั่งต่างๆ ที่คุณต้องการทำงานนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งที่คุณต้องการใช้งานโดยการเลื่อนนำไฮไลท์นะคะ ไปไว้ที่ข้อความนะคะของชื่อแท็กหรือ attribute หรือคุณสมบัติอะไรตรงนั้นนะคะ เช่น ตอนนี้เราจะใช้แท็ก P P ก็คือแท็ก paragraph คุณก็ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดแท็ก P นี่ไม่มีตัวย่อยโทษค่ะไม่มีคุณสมบัตินะคะ คุณก็ใส่แท็กปิด เมื่อคุณใส่แท็กปิดปั๊บนะคะ ขอโทษค่ะ เมื่อคุณใส่วงเล็บปิดปั๊บเขาจะขึ้นแท็กปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติข้างหลังเห็นไหมคะ ก็คือจะปิดย่อหน้าตรงนี้ จากนั้นคุณก็สามารถที่จะพิมพ์เนื้อหา ของคุณลงไปภายในเว็บเพจได้ โดยที่ไม่ต้องไปใส่ที่ดีไซน์ก็ได้นะคะ โดยการใส่เนื้อหาตรงนี้ โดยการคีย์ลงไป เมื่อคุณไปดูที่นะคะ มุมมองของดีไซน์คุณจะเห็นนะคุณจะมีข้อความนี้ หรือคุณจะดูมุมมองของ Split ก็ได้ เนื้อหาคุณปรากฏตรงนี้ละนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการใช้แท็ก อื่นๆเพิ่ม สมมติว่าคุณต้องการจัดข้อความนี้ให้อยู่กึ่งกลาง คุณก็เปิดวงเล็บขึ้นมา กึ่งกลางก็คือจะเป็นแท็ก center คุณก็เลื่อนไปที่แท็ก center นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิด cursor จะอยู่ภายใต้แท็ก center ตรงนี้ คุณอาจจะย้ายแท็ก center นี้มาไว้ข้างหลัง นะคะ แท็ก p ตรงนี้ เห็นไหมคะ ก็คือคุณอยากให้ข้อความตรงนี้อยู่กึ่งกลางนั่นเอง คุณก็สามารถทำได้ จากนั้นก็ enter ขอบรรทัดว่าง สมมติว่าจะใช้แท็ก hr แท็ก hr เป็นแท็กในการตีเส้น ก็เลือกแท็ก hr ขึ้นมา แท็ก hr นั้นจะมี property นะคะ หรือมี attribute ของ property หลายตัวด้วยกันนะคะ property ของ แท็ก hr ตรงนี้ โทษนะคะ hr ไม่ใช่ h1 ก็คือ width นะคะ คือความกว้างของเส้น คุณก็เลือกแท็กโทษค่ะ attribute width แล้วกำหนด ค่าของ width ไปก็คือ คุณต้องการให้เส้นกว้าง 500 พิกเซล จากนั้นนำ cursor ไปไว้หลังเครื่องหมายคำพูดแล้วเคาะเว้นวรรค จะกำหนด property ให้กับ แท็ก hr ตรงนี้ต่อ ก็คือ size คือขนาดของเส้น คุณก็ enter ที่ size นะคะ แล้วก็ใส่ขนาดไปสมมติว่า 5 พิกเซล นำ cursor ไปไว้หลังเครื่องหมายคำพูดเคาะเว้นวรรค จะกำหนดสีให้กับเส้นด้วย ก็มาที่ property color ค่า attribute ของ color นะคะ เขาจะปรากฏเป็นตารางสีขึ้นมาให้นั่นแสดงว่าคุณไม่ต้องใส่รหัสสีนะคะ เมื่อคุณชี้ไปที่ในตารางสี รหัสสีจะปรากฏข้างบน เมื่อคุณคลิกเลือกเขาจะนำรหัสสีนั้นไปใส่เป็นค่า attribute ของ color โดยอัตโนมัติ คุณก็เลือกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ จบคำสั่งนี้คุณต้องปิดวงเล็บด้วย นะคะ เห็นว่า นี่คือการแทรกโค้ดนะคะ ลงไปในมุมมองของโค้ด ตรงนี้หรือว่าในมุมมองของ split ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วคลิกที่ปุ่มดีไซน์ นะคะ มาดูผลลัพธ์ ของการแก้ไขคือการใส่โค้ดของเรา จะเห็นว่าข้อความนี้อยู่กึ่งกลาง นะคะ เส้นนี้กว้าง 5 พิกเซลนะคะ อยู่กึ่งกลางเหมือนกัน หรือกลับมาคลิกที่มุมมอง split นะคะ เปลี่ยนเส้นนี้เป็นสัก 10 พิกเซล แต่นี้เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า ผลลัพธ์ที่คุณเห็นในนี้มัน นะคะ ยังไม่เปลี่ยนคุณก็มาคลิกครั้งหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนให้ หรือคุณจะคลิกที่ปุ่ม refresh ก็ได้นะคะ นี่จะมีปุ่ม refresh อยู่ สีตัวนี้นะคะเรากำหนดเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าสิ่งที่คุณเห็นในหน้าจอมันไม่ใช่สีน้ำเงิน เพราะว่าสีของเส้นที่เราใช้แท็ก HR นั้นจะปรากฏผลเมื่อคุณดูผ่านเบราว์เซอร์ นั้นถ้าคุณไปคลิกที่ Preview in Browser คุณถึงจะเห็นนะคะว่าเส้นเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมคะ ความกว้าง 500 แล้วก็สูง 10 พิกเซล นี่คือลักษณะของการแทรกโค้ดนะคะ ลงไปภายในเว็บเพจ